โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับเกมรถที่คอยหลบ รถของประชาชนนะก็เพิ่งเล่นตำรวจจับไป ตำรวจจับผู้ร้ายแบบ คือชนไปเลยชนรถผู้ร้ายไปเลย ซึ่งรถตำรวจมีอยู่คันเดียวนะรถตำรวจอะ เราต้องไปจับโจรนะ อ่ะมาแล้ว เปิดไซเรนด้วยเพื่ออะไรไม่รู้ อ่ะชน <laughs> เกือบชนไม่ทัน เบียดเบียดเบียด บอกเลยว่าตรงนี้โคตรสนุกอ่ะ ไหนไปตรงไหนอีก อ่ะอยู่นี่รถแรงโอ้ <laughs> โทษทีตำรวจเบรกไม่ทัน ยิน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  ใหญ่มีลัมโบตำรวจว่ะ แม่งช้า ชนหนึ่งที อ๋อทำผู้ร้ายอยู่นู่น เอาผู้ร้ายอยู่นู่นเอา เราผู้ร้ายมาก่อนโอเค ต้องจอดรอด้วยนะไหม เอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้ว ชนตูด ชนตูด ชนตูดสมชื่อไหมล่ะ แม่ง รถตรงนั้นใช่ไหม เอา ตามไม่ทัน อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ไปแล้วไปแล้ว 34หรือเปล่านั่นน่ะ ไม่รู้อะไม่รู้รุ่นอะไรน่าจะ34โอ้ยผู้ร้ายดักตำรวจด้วยเว้ย <laughs> ผู้ร้ายดักตำรวจวะ อ้าว หารถเมล์จอดเลย จอดจอดจอด จอดอันนี้ เฮ้ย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 เกมอย่าค้าง นั่นแหละมันก็เล่นสนุกดีนะ ตำรวจจับโจร จับโจรโดยการชนนั่นแหละ ให้รถมันพังอ่ะ แล้วรถไอ้นี่มันจะแต่งได้ปะแต่งไอ้เนี่ยแต่งเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าแต่งเป็นตำรวจได้เปล่าเนี่ย เอาเป็น เอาบุกติแล้วกัน บุกติ1 ล้านเหรอ ตัวนี้แต่งลายตำรวจได้เปล่า ลายรถตำรวจไม่มีอ่ะ มีแต่ลายอะไรไม่รู้ เอาเป็นสีเหลืองเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ สีเหลืองเหมือนเดิมไป การเล่นแบบตำรวจจับโจรมันก็สนุกดี ใช่มันสนุกดี นี่รถตำรวจ เอาเป็นนี่บ้าง ที่แบบสว่างสว่าง โจรพามาตายอีกอะ โอ้ โจรพามาตายเฉย เบียดเบียดเบียด นี่เนี่ยชนชนชน ได้แล้ว เป็นการเก็บตังค์ไปเรื่อยๆ โอ้ยมองไม่เห็น อันนี้ไม่ได้มองไม่เห็น อันนี้มันชนเลย โอ้ย เร็ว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  ตามไม่ทันนะสิ ว่าไปอย่าง มันจะตามไม่ทันเนี่ย เออชนชนชน เออ ชนชน เออ เออชนชนชน เบียดเบียดเบียด เบียดเบียดเอาไว้ โอ้ย กูไม่ได้ คิดว่ากูไม่ได้จับบุหรี่กูมาจับประชาชนชัดๆเลย ชนแต่รถประชาชนเนี่ย ทีนี้ก็สกอร์หมดเลย งั้นเราจะเล่นแบบไม่จับโจรบ้าง เอาเล่นแบบนี้ดีกว่า แล้วก็ อันนี้ มันก็มีวีวอนะ โอ้ย แบบ headshot เลย คุณตำรวจ คุณตำรวจที่อยู่ในรถนี้ก็แบบ ก็เละนะ ทุกคนลองคิดสภาพเอาแล้วกัน ว่ามันจะเป็นยังไง กูคิดสภาพออกก็คือ ห้องคนขับเละ ห้องภายในเละเลย เท่าที่กูคิดได้ <laughs> ก็ว่าสภาพน่าจะเป็นแบบนั้น อะไรอ่ะ อ่ะ จะต้องรีบไปกลับบ้านแล้วโอ้ยมันเที่ยวอะไรทะเลทรายวะเนี่ยโอ้ยต้องรีบกลับบ้านแล้ว ต้องรีบกลับบ้าน กลับบ้านจริงๆ ใช่กลับบ้านจริงๆ กลับบ้าน <laughs> กลับบ้าน <laughs> ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้มอดเงินแบบไม่จำกัดก็สำหรับช่องอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ เดี๋ยวมีคนถามมันจะบอกแล้วกัน เอาตายเฉยเลยตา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 ย เตอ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  เอาอะ ชนเต็มเต็ม วิ่งเกือบ อีกแล้ว <laughs> คิดสภาพออกแล้ว ลัมโบน่าจะเละน่าดู ห้องคนขับน่าจะไม่รอด <laughs> ทุกคนก็ลองไปเล่นใน BeamNG ได้เอาแล้วกันมันมีแบบให้ซื้อละใน FC เกียร์ ทุกคนก็ซื้อเอาน่าจะเป็นเวลาแบบไม่จำกัดนะ เพราะ$8ไปซื้อได้ วีว้าว ไม่ทันอะไรกูก็ชนแล้วอ่ะโอ้ อะไร เบาๆหน่อยดีกว่า เบาๆหน่อย จะได้กลับปลอดภัย โอ้ย กลัวไม่ปลอดภัยอ่ะ <laughs> ขับเบาไงก็ไม่ปลอดภัยอ่ะ <laughs> มันก็ชนอยู่ดีอ่ะปะ เฮ้ยเกือบเบรกไม่ทัน อ๋อต้องไปไหนอะเนี่ย อ้าวโอ้ เกือบตาย โอ้ย กูคิดสภาพออกอีกแยะ <laughs> ก็เหมือนเดิมมาแหละข้างคนขับเละแลมโบเละ อ่ะกูคิดสภาพออกอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ชนตรงประตูหรือว่าชนข้างๆนิดเดียว ถ้าเกิดชนนิดเดียวคือแบบล้อหลุดประตูหลุดอะไรประมาณนั้น ถ้าเกิดแบบ ชนแบบตรงกลางๆอ่ะ เข้าใจปะเออ กูคิดว่าน่าจะแบบงอเยอะเลยอะ นั่นแหละ <laughs> เท่าที่กูคิดได้อะเออ เอ้ยเกือบ <laughs> เกือบไหมเกือบอะไรเกือบตายเออตายจริงๆอ่ะ <laughs> ตอนแรกมันจะให้แบบนี่มาคือแบบมันจะเป็นรถแลมโบ ตอนแรกๆ ใช้บุกติดีกว่าบุกติชิลอนคืออะไรวะ ไม่น่าใช่แล้วนะ อันนี้ทำอันนี้คืออะไรวะ เออ คิดว่าพอเถอะนะ กูขับรถได้ห่วยมากเออ ที่จริงกูไม่ได้ขับห่วยอะไรนี้หรอก แต่ว่ามันต้องหมุนโทรศัพท์ไงเออ มันไม่ถนัด โอ้ยอันนี้เลี้ยวไม่ทัน เออที่มันแคบ ชน อ่ะตาย เราจะเร่งความเร็วแบบไม่ นั่นแหละเราจะเร่งความเร็วแบบไม่สิ้นสุด เหยียบให้มิด รถมันเยอะ เหยียบให้มุด เหยียบให้มิด เลี้ยวไม่ทัน เวลาหมด พี่อยากดูว่าไอ้ดาดเนี่ยเขาเรียกว่าดาดอะไรวะ ดาดฟรีไดอ่ะมันคืออะไร <laughs> กูสงสัย ไอ้ดาดฟรีไดนี่คืออะไร อันนี้กูไม่เข้าใจ เนี่ย อ๋อฟรีไดก็คือชนแบบไม่จำกัดปะ เอา <laughs> เมื่อกี้ตาเหลือกอยู่ ตามองขึ้นอ่ะ เออ มันเป็นปกติของคนเล่นโทรศัพท์เยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนำเสนอด้วยออฟตัสไม่ใช่ <laughs> เขาไม่ได้จ่าย เออไม่ต้องจ่ายก็ได้ขี้เกียจ อันนี้จริงโทรศัพท์กูมีที่กรองแสงสีฟ้านะ แต่กูไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เออ โทรศัพท์กูมีที่กรองแสงสีฟ้าแต่กูไม่ค่อยใช้ เพราะแบบมันดูไม่ชัดอ่ะ เออ ก็เลยไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ มันเป็นแสงสีเหลืองไง เหมือนแว่นออฟตัสอ่ะ โอ้ยชนรัวๆเลย ตดก็ตดรัวๆเลย <laughs> เหยียบให้มิดแล้วก็หยุดที่สวรรค์ เหยียบให้มิดแล้วก็อยู่ที่สวรรค์ ใช่ เหยียบให้มิดแล้วก็อยู่ที่สวรรค์ นั่นแหละ <laughs> หยุดที่สวรรค์ของจริง หยุดไปเยอะเลยเนี่ย <laughs> โอ้โห อันนี้กูเลี้ยวเยอะไป เออ อ่ะ กูโง่อีกแก <laughs> ทำไมกูไม่เลี้ยวตรงนี้ เออ เออ รถพังอีกอะ มึงจะมาเลี้ยวอะไรตอนนี้ เราต้องเหยียบให้มิด เออ ต้องเหยียบให้มิด เออ เกือบแล้วนะ เกือบตาย เออ อยู่ดีไม่ว่าดี มาขับรถเร็ว เออ นั่นแหละ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดี ชน ชน เย่ คิดว่ากูสนุกกับไอ้นี่เหรอ <laughs> กูสนุกกับการตายอย่างเงี้ย เอ้ย รถพังมาอีกโห เอ้า มองไม่เห็น เมื่อกี้ดูทีวีอยู่ หันหน้ามา เอ้า เกือบชน โอ้ย <laughs> ลุ้นระทึก <laughs> เกือบ วิ่ง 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 เอ้า กูชนบ่อยจังวะ เออ ตอนนี้กูชนบ่อยกูจนปวดขี้เลย <laughs> ปวดขี้ โอ้ย พอเหอะ โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย